เขมรยึดเนินสูงข่มชิงความได้เปรียบ ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา เราจะเห็นภาพซ้ำๆแบบเดิมๆ เหมือนหนังที่ฉายซ้ำๆไม่รู้จบ ทุกครั้งที่มีช่องว่างเล็กๆในพื้นที่ หรือเกิดความคลุมเครือ ในจุดใดจุดหนึ่ง เขมรจะขยับทันที และสิ่งแรกที่เขาทำไม่ใช่การส่งทูตไปเจรจา ไม่ใช่การทำหนังสือทางการทูต แต่คือรีบขึ้นที่สูง โดยไม่รอให้ใครอนุญาต เพราะเขารู้ดีว่าใครครองที่สูงก่อน คนนั้นคุมเกมได้ทั้งหมด เมื่อเขาขึ้นไปยืนได้ แม้ไม่กี่สิบวินาที สิ่งแรกที่เกิดขึ้น เป็นกระบวนการแบบอัตโนมัติ เหมือนกันทุกจุด พวกเขาจะปิดพื้นที่ ปรับสภาพภูมิประเทศ และเริ่มตั้งฐานทันที เขาขุดหลุมทำบังเกอร์ ตั้งจุดยิง ติดธง ทำทางเดิน และเริ่มแนวป้องกันอย่างเร่งรีบ เพราะเขารู้ดีว่าทุกวินาทีบนเนินสูง คือความได้เปรียบ ที่จะปล่อยให้หลุดมือไปไม่ได้ พอตั้งฐานเสร็จ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เป็นอีกเฟสหนึ่งทันทีเขมรจะเริ่มสร้างข้อเท็จจริงทางกายภาพขึ้นมาเหมือนกำลังวาดเส้นเขตแดนใหม่ตามใจตัวเอง สร้างเพิง สร้างศาลา ตั้งจุดสังเกตการณ์ต่อสัญญาณวิทยุ ส่งกระเช้าขนเสบียง บางจุดถึงขั้นทำถนนเดิน เพื่อให้รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้ พอภาพทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่ควรจะเป็นเส้นสันปันน้ำของไทย แต่กลับดูเหมือนเป็นเขตควบคุมของเขมรไปโดยปริยาย ทั้งที่บนแผนที่จริงมันไม่ใช่แบบนั้น และเมื่อเขมรยืนบนจุดสูงข่มได้แล้ว เกมก็ถูกเขียนขึ้นใหม่ทันที ไทยลาดตระเวนยากขึ้น การสังเกตการณ์ของเขมรเริ่มได้เปรียบ การเคลื่อนกำลังของเรา เริ่มถูกมองเห็นล่วงหน้า เขมรจะใช้ความได้เปรียบ สร้างเงื่อนไขต่างๆเช่น อ้างว่าพื้นที่แห่งนี้ เขาอยู่มานานแล้ว ห้ามไทยเข้ามาห้ามไทยตั้งฐาน เพราะมันใกล้เกินไป พอมีปัญหา เขาก็จะร้องหาคนกลางก่อน แล้ว ทำเป็น เขา ถูกคุกคาม ทั้งที่เขาเป็นฝ่ายรุกขึ้นมาก่อน บนที่สูงแห่งนี้ตั้งแต่แรก รูปแบบนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ปราสาทตะควาย เนิน500เนิน350ช่องอานม้า ไปถึงเขาพระวิหาร ทุกจุดมีพฤติกรรมคล้ายกัน เหมือนถูกเขียนไว้ในตำราเดียวกัน และ ยิ่งเขาอยู่บนที่สูงนานเท่าไหร่ การกลับมาแก้ไขยิ่งยากขึ้นเท่านั้น เพราะทุกเดือนที่ผ่านไป คือการเสริมฐาน การเพิ่มกำลัง การลากเสบียงขึ้นไปเรื่อยๆ จนที่สูงเหล่านั้นค่อยๆกลายเป็นที่มั่นถาวรของเขาไป แบบที่ไทยไม่ควรจะปล่อยให้ เกิดขึ้นแต่แรก คนไทยในพื้นที่หรือว่าทหารที่อยู่ในพื้นที่ มองเห็นความเปลี่ยนแปลง พวกนี้ได้ชัดเจนกว่าใคร เขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่ทหารขึ้นไป ที่ทหารเขมรขึ้นไป ยืนบนสันเขาได้ก่อน เมืองทั้งเมือง ข้างล่าง จะเสียความมั่นคงไปทันที แม้จะไม่มีเสียงปืนสักนัด แต่ความได้เปรียบเชิง ภูมิศาสตร์ ภูมิประเทศ ก็หายไป ในวันนั้นเอง และ นั่นคือสิ่งที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่า ดินแดนไทยกำลังถูกบีบให้แคบลงไปทีละนิด ไม่ใช่เพราะเราอ่อนไหว แต่เพราะข้อเท็จจริงในสนาม มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆทั้งหมดนี้ จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ความเข้าใจผิด แต่เป็นกระบวนการเดียวกัน ที่เขมร ใช้ครองพื้นที่สูงทุกครั้ง และทุกครั้ง ที่เขาทำสำเร็จ ไทยจะเสียความได้เปรียบเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งจุด แม้เพียงไม่กี่เมตร บนสันเขา แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ นั่นคือความมั่นคงของประเทศ ที่ถอยหลังไปเรื่อยๆเรียกว่าถอยหลังไปอีกก้าวหนึ่งโดยที่ไม่จำเป็น